มาบอกกล้องไอพุทเชิเอานะทุกคนตอนนี้ห้ากากำลังจะไปดำหน้านะทุกคนจะไปดำหน้าดำหน้าสวยซนตาหนาเท้านึ่เแล้วทุกคนที่เคยมาเขา่าขีดก็ไอพุทธเลยๆเนาะเอตอนนี้กับบรรยากาศฝนกำลังตกนะทุกคนบอกว่าจะทายแหล่บ่เนะถถถาะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกเดี๋ยวห้องกำลังจะออกไปเนาะตอนนี้กับประมาณจะโมงแล้ว 7:30นนะครับทุกคน7:30นยามท่านได้ออกจากเรือนเนาะเพราะว่าฝนฝนตกแห้งเนาะมันหาก็แบบค่อยๆลงมากี่นี้เนาะเดี๋ยวเอาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวฝนกําลังห่วยๆหน่อยนึงเนาะเมื่อกี้นี่ตกบักแหงๆคิดว่าสิบ่ได้ไปละตอนนี้ก็มาฮอดทุ่งนาลเนาะทุกคนกับาแกนกําลังยางไปจักจักหน้าเพิ่นอยู่ก็บ่ฮู้เนาะไปนัดกัน พูนสะตาดำหน้าอะไรพูนยาง,ง,งอ้อมทงเพื่อชีเหน้าพูบบนพาเสียเวลามาโหลดบบเดี๋ยวเขาลงดำหน้านะทุกคน ไว <Okay. S 1> เดอร์ไวเดอร์เหลือหน้าอีกสามไฮมันนีด่ดำหน้า4ีไฮสแกนบุ๊ก oh. เปิดก oh. ำลังไทยอีกสองไฮนี่ลงไฮที่สอง ออเตมาดามหน้าแจกฟรีสบ,บู่เบลล่าเพ่นว่ามาดามหน้ากับเรนบะตองย่านหน้าดำเสียไปแล้วสีก่อนตอนนี้ดาหน้าสีโคนเสียไปแล้วสีก่อนนะดามใบไวน์ในซานเลยไปไหนอยกากได้ผัว <c oughs> โอ้ยถ <c oughs> ้ยาเสียเป็นลูกไผ่ยอยู่บ้านี่มึงอยากดาหน้าด้ววะเออเธอไม่อยากดาหน้าดี ก็เดียวว่านางขอเก่าใช่ <S 2> <S 2> อพูด่หน้าด้ยอาพูดว่รดามหน,าน้าน้อมจุบถุกเนาะอาพูดให้เรา นะทุกคนดำาน้จะเลี้ยงอไนนี้ไมด,ดำหน้ายังแค่น้าุดหนาจังแล้ยงอันนี้เขาก็กินข่าวนะทุกคนนังเลือ,อยังไครหนึ่งไว้ดำตอนแรงแป๊บสี่แล้วโบานานแหละตอนนี้ก็ได้หานาห้นเด้อเจ็บดำหน้านอกขึ้นมากเรต้องเตือนนะเตือนตาแล้วกโสะอาดตัวตหนาสุดขาวใสเขารียขืนดำหน้า,าตาเขาอขู้ดแปบสี่สิบแปบสี่ให้กิน ปลาซีแก๊สเอ้ยนังหาปลาซีแก๊สง่าสองแก๊สในตู้บสองแก๊สในตุ๊บตาสองแก๊สในตุ๊บเสื้อมุงโดดไม่เห็นเพื่อจะได้เลน่อไงโซนโซนเอออยู่ไฮอยู่หน้าครับประมาณนี้เลยไอโบแมนดอกผู้ดีที่มีการศึกษาแต่อายเป็นลูกสาวหน้าที่หน้าตาบ่ค่อยดี ใ่ให้คีจากใจผู้สายคนนี้มีสิ่งเดียวที่อยากจะขอมาคบกับไอได้ียบ โอ,โอ้ยกินแจวทำกลางฝนตกฝนฝ่าวันที่เราห่างไกลหัวใจยังหวังไม่เคยจะหา่างคืนที่เราห่างไกล